โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับความสงบที่แท้จริง จงมาเป็นผู้ที่ละวางจากร่างกายของลูก ให้เล่นฮาร์โมเนียมร่างกายของลูก เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกต้องการ และจงมาเป็นผู้ที่ละวางจากมันเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกต้องการ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือความมหัศจรรย์ในความรักของชิปบาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรัก อะไรคือความมหัศจรรย์ของความรักของชิปบาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรัก คำตอบ ชิปบาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรัก ได้ให้การสอนกับลูกๆด้วยความรักและทำให้ลูกนั้นอ่อนหวานและน่ารักอย่างสุดซึ้ง เหมือนกับที่ท่านเป็น ความมหัศจรรย์ในความรักของท่านก็คือว่า ลูกนั้นมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะเหมือนกับลักษมีและนารายณ์ แม้นวันนี้ฝูงชนนั้นจะไปอยู่รอบๆเทวรูปของพวกเขา ที่จะมีการมองเห็นพวกเขา พ่อนั้นได้มาที่จะเปลี่ยนลูกจากมนุษย์ให้เป็นเทพ จากผู้กราบไหว้เป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ พ่อได้มาที่จะเปลี่ยนลูกจากมนุษย์ให้เป็นเทพ จากผู้กราบไหว้ให้เป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก ด้วยสำนึกรู้ของคำว่าฮัมโซโซฮัม ให้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ และให้คงความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณ จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานและน่ารักอย่างสุดซึ้ง เหมือนกับพ่อ จุดที่สอง เพื่อที่จะคงความปลอดภัยได้ตลอดเวลา ให้จดจำพ่อผู้เดียวเท่านั้น อย่าได้เพียงแค่นั่งอยู่ในความสงบ จดจำพ่อผู้ทรงอำนาจ และก็เอาพลังจากท่าน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกรับโชค บัลลังก์อนาคตของอาณาจักร โดยการนั่งอยู่บนที่นั่งของตัปเกียและงานรับใช้ ขอให้ลูกได้รับบัลลังก์ในอนาคตของอาณาจักรโดยการนั่งอยู่บนที่นั่งตัปเจียและงานรับใช้ ลูกๆผู้ที่อยู่อย่างใกล้ชิดที่นี่บนที่นั่งของงานรับใช้ ยังจะอยู่อย่างใกล้ชิดบัลลังก์ของอาณาจักรในอนาคต ลูกร่วมมือในการทำงานรับใช้ที่นี่ได้มากเท่าไหร่ ลูกก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางในอาณาจักรได้มากตามนั้น ที่นี่ลูกมีที่นั่งของตัปเจียและงานรับใช้ และที่นั่นลูกก็จะมีบัลลังก์ของอาณาจักร ที่นี่นั้นลูกเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกการกระทำโดยการมีการจดจำบัพดาดา ในทำนองเดียวกันที่นั่นลูกก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางจากวัยเด็กที่จะปกครองอาณาจักร ผู้ที่อยู่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาจะเป็นเพื่อนร่วมทางตลอดเวลา และจะร่วมมือตลอดเวลาและก็จะนั่งอยู่บนที่นั่งของตาปเตียและงานรับใช้ได้ตลอดเวลา จะนั่งอยู่บนบัลลังก์ในอนาคตได้ คติพจน์ในวันนี้ ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณคือผู้ที่กระจายกลิ่นหอมของจิตวิญญาณเข้าไปในบรรยากาศด้วยทัศนคติทางจิตวิญญาณของเขา ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณคือผู้ที่กระจายกลิ่นหอมของจิตวิญญาณเข้าไปในบรรยากาศด้วยทัศนคติทางจิตวิญญาณของเขา อัจฉะโอมชานติ